อุตุชี้ อีสาน สิบ จังหวัดเจอพายุฤดูร้อน ระวังหลังคาเปิด อัปเดตล่าสุด แปดถึงสิบเจ็ด เมษายน สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สี่ ประกาศเมื่อเวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมา ชี้ถึงพื้นที่รับมือพายุฤดูร้อนในวันนี้ ที่จะเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันได้แก่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี โดยพายุฤดูร้อนจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้บางแห่ง โดยคาดว่าในวันนี้พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะกระจายตัวอยู่ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ในขณะที่ช่วงกลางวันยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่บริเวณภาคอื่นๆ จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางแห่งเช่นกัน โดยบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันยังคงพุ่งทะลุไปถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ภาคกลางวันนี้ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะพุ่งไปที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกวันนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่หลายพื้นที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ในขณะที่ลมใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มได้รับแนวปะทะอากาศ ส่งผลทำให้ได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนก่อนเป็นพื้นที่แรก โดยมีพื้นที่เสี่ยงภัยทั้ง สิบ จังหวัดที่ได้กล่าวเอาไว้แล้วข้างต้น ส่วนบริเวณภาคอื่นๆจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้ แต่ยังคงกระจายตัวเพียงบางแห่งเท่านั้น จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง โดยไม่ควรอยู่ในบริเวณพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้สูงใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงโดนฟ้าผ่าได้ง่าย ทั้งยังไม่ควรอยู่ใกล้ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง หากเจอลมกระโชกแรง อาจหักพัง ร่วงหล่นทับร่างกายเรา ส่งผลทำให้ได้รับบาดเจ็บจนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นจึงควรหาที่หลบภัยในพื้นที่ที่เป็นอาคารแข็งแรง มีหลังคา ทั้งควรปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด เพื่อป้องกันความเสียหายอื่นๆที่อาจเกิดขึ้น หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ เก้า เมษายน ชี้ให้เห็นว่าแนวปะทะอากาศจะกระจายตัวเกิดขึ้นเป็นวงกว้าง ส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และอาจมีลูกเห็บตกบางแห่ง กระจายตัวเกิดขึ้นทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่จะแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป อีกทั้งมีสาเหตุปัจจัยสำคัญในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายน นั่นคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่จะเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา และผ่านภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย หลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวเข้าส่งเสริมกัน จึงส่งผลทำให้ในวันที่ เก้า เมษายน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจะกระจายตัวเป็นวงกว้างกว่าทุกๆวัน โดยจังหวัดเสี่ยงต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนในวันที่ เก้า เมษายน ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยบริเวณดังกล่าวคาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ โดยอาจมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สิบ เมษายน แนวปะทะอากาศจะเริ่มเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง กระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก โดยจะเห็นได้ชัดว่า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนลดลง โดยเฉพาะฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเรียกได้ว่าแทบไม่มีฝน แต่บริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงเกิดแนวปะทะอากาศในหลายพื้นที่ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ชี้ถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือพายุฤดูร้อนในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบริเวณจังหวัดเลย และชัยภูมิ ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง สำหรับวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งถือเป็นวันสุดท้ายของสถานการณ์พายุฤดูร้อนรอบนี้ จะเกิดแนวปะทะอากาศเฉพาะในบริเวณภาคเหนือ โดยคาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และตาก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน เตรียมตัวรับมือ เฝ้าระวังอิทธิพลของพายุฤดูร้อน ที่อาจสร้างความเสียหายทำให้หลังคาปลิว หลังคาเปิด ผลผลิตทางการเกษตร ร่วงหล่นเสียหายสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย แต่อย่างไรก็ดี แม้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นประมาณร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ในช่วงกลางวันยังคงมีอากาศร้อน และอาจมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอาจพุ่งถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด นอกจากนี้บางพื้นที่อาจไม่เจอฝน เนื่องจากฝนจะเกิดขึ้นเฉพาะแนวปะทะอากาศ ซึ่งจะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงบางแห่งเท่านั้น นั่นจึงชี้ให้เห็นว่าในบางพื้นที่อาจต้องเผชิญกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดและไร้ฝนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ พื้นที่ใดรอคอยฝนขอให้ได้รับฝนแบบชุ่มฉ่ำ แต่อย่าลืมว่าอาจมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจสร้างความเสียหาย ยังคงต้องติดตามรับมืออย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวโน้มบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนลดลง จะมีเมฆเป็นส่วนมาก อาจมีฝนฟ้าคะนองเพียงบางแห่งเท่านั้น ในขณะที่อุณหภูมิจะกลับมาพุ่งสูงขึ้น ส่งผลทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด แต่อย่างไรก็ดี สภาพอากาศอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อีก เนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นใดใหม่ๆ วนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบ จึงขอให้ทุกท่านรับทราบแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยของเราที่ค่อนข้างแปรปรวน ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังปานกลาง แอดมินและทีมงานหวังว่าข่าวสารและข้อมูลที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำข้อมูลข่าวสารต่างๆไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ พื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฤดูร้อน ควรหลีกเลี่ยงและเตรียมตัวรับมือ ส่วนพื้นที่ใดต้องเจอกับอากาศร้อนถึงร้อนจัด ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ระวังโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกที่อาจส่งผลทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ